เท้าผมก้าวเข้ามาในห้อง 404 ของโรงแรมเก่าแก่แห่งนี้ กลิ่นอับชื้นผสมกับความเย็นเยียบที่แผ่ออกมา ไม่ว่าแอร์จะปิดอยู่ก็ตาม ทำให้ผมรู้สึกขนลุกแปลกๆ ผมมาทำงานที่ต่างจังหวัด และจำเป็นต้องค้างคืน ห้องที่ผมได้เป็นห้องหัวมุมริมสุดทางเดิน หน้าต่างมองเห็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านมืดทะมึน ผมพยายามจัดข้าวของอย่างรวดเร็วเพื่อจะได้พักผ่อน แต่ระหว่างที่จัดของ ผมรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ข้างหลังตลอดเวลา พอหันไปก็ไม่พบอะไร และทุกครั้งที่ผมเหลือบมองกระจกเงาบานใหญ่ที่ติดผนัง ก็มักจะเห็นเงาตะคุ่มๆไหวผ่านไปอย่างรวดเร็ว พอตกกลางคืน ความเงียบของโรงแรมเก่ากลับน่าขนลุกยิ่งกว่าสิ่งใด ผมได้ยินเสียงเหมือนใครเคาะประตูห้องเบาๆ3 ครั้ง ผมลุกไปเปิด แต่ไม่มีใครอยู่ เมื่อเดินกลับมาที่เตียง ก็พบว่าก๊อกน้ำในห้องน้ำถูกเปิดทิ้งไว้ น้ำไหลซู่ ผมปิดมันไปหลายรอบ แต่ไม่นานก็กลับมาไหลเองอีก เสียงเหมือนใครลากเก้าอี้ดังมาจากเพดานด้านบน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่ผมรู้ดีว่าชั้นบนนั้นไม่มีห้องพักอยู่แล้ว ผมพยายามข่มตาหลับ แต่เสียงกุกกักในภายในห้องกลับดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆผ้าห่มที่คลุมตัวผมอยู่ ก็ถูกกระชากลงไปกองที่ปลายเตียง ความเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ ผมรู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆที่ข้างหู พร้อมกับเสียงกระซิบเรียกชื่อผมเบาๆ ผมตัวแข็งทื่อพยายามควบคุมลมหายใจ สิ่งที่ผมนึกขึ้นได้คือข้อห้ามที่เคยอ่านมา หากเจอเหตุการณ์เช่นนี้ อย่าตอบโต้ อย่าทักทาย อย่ามองกลับ ผมหลับตาแน่นและภาวนาในใจ แกล้งทำเป็นว่าหลับสนิท ไม่รับรู้ ไม่สนใจ ปล่อยให้สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นเล่นไปตามลำพัง ผมไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน กว่าแสงแรกของวันจะเล็ดลอดผ่านม่านเข้ามา สัมผัสความอบอุ่นของแดดทำให้ผมลืมตาขึ้นได้ ผมรีบเก็บของอย่างเงียบที่สุด และลงไปเช็คเอาท์ทันที ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองห้อง 404 อีกเลย ผมได้เรียนรู้แล้วว่าเมื่อต้องพักโรงแรมผีดุ การไม่ไปยุ่งเกี่ยว ไม่ตอบสนองใดๆ คือทางรอดที่ดีที่สุด